นี่แล้วบ้านหลังนี้ป่ะที่ประกาศขายอะหอมมันเกิดอะไรขึ้น
คือตอนแรกที่บอยพิษณุอ่ะเขามาถามว่าขายไหม ขายไหมเขามีที่อยู่ใกล้ๆจะจะแบบ ราคาเท่านี้เราก็อุ๊ยเออเราเราก็อยากได้บ้านใหม่เหมือนกันนะเพราะว่าบ้านหลังนี้มันสร้างนานมากแล้วตอนที่เริ่มก่อสร้างอ่ะเราไม่ได้เผื่อไว้เลยว่าจะมีเด็กมาอยู่แต่ปัจจุบันนะเด็กมาอยู่สามคน
อ่า
มันก็เลยทำให้บ้านเนี้ยไม่ได้ตอบโจทย์สำหรับเด็กแล้วมันก็ไม่มีห้องเด็กเพราะว่าเราทำห้องสันทนาการต่างๆของเรามีห้องฟิตเนสห้องเต้นห้องคณิตศาสตร์อะไรอย่างนี้
ก็เลย
มันก็กลายเป็นว่า
จะขาย
อ้าวต้องให้ลูกไปแล้วห้องคณิตศาสตร์เรา
อ้าวแล้วก็ทำไปตั้งหลายสิบล้านแล้วหลังนี้จะขายเท่าไหร่อ่ะ
มานั่งคิดอีกทีอยากขายนะอีแขด่าแน่เลขาด่าแน่เพราะว่าตอนที่ซื้อบ้านหลังเนี้ย ดันให้อีแขย้ายมาอยู่ติดกันแล้วเลขาเนี่ยก็ให้ย้ายมาอยู่ติดกัน
อ่า
ทีนี้ถ้าเกิดเราไปเนี่ยมันต้องรุมตบเราแน่ๆแม่ หนูก็เลยคิดว่าเออคงขายไม่ได้แหละบ้านหลังเนี้ยต้องอยู่ต่อไป
เออนะ
ตกลงไม่ขาย
ไม่ขายแล้ว
แล้วเห็นบอกว่าลูกจะไปซื้อที่ริมทะเลเหรอ
อยากได้
ที่ไหนที่ไหน
เจาะจงไหมที่ไหน
อยากได้พวกชะอำหัวหินอะไรที่ไม่ไกลกรุงเทพเพราะว่าอย่างสมมติเกิดเหตุการณ์โควิดอย่างเงี้ยเราจะได้ขับรถไปพักผ่อนกับครอบครัวได้มันก็ไม่ต้องไปพักโรงแรมไปเจอคนอะไรอย่างเงี้ยคะ
อ่ะถ้าสมมติว่าลูกหนีโควิดจากกรุงเทพไปพักบ้านริมทะเลไปเจอสึนามิอย่างเงี้ยทำไงอ่ะ
ให้หนูตายไปเถอะค่ะแม่ถ้าถ้าหนูหนีตรงนี้แล้วหนูไปเจอตรงนู้น ให้มันตายไป
แสดงว่าหอมเป็นคนชอบทะเลเหรอลูกถึงอยากได้บ้านริมทะเลถึงเออชอบทะเลเหรอ
ใช่ค่ะ ชอบทะเลมากค่ะแม่
พ่อมีไหมอ่ะพ่อน่าอืม
มีคือถ้าชอบเงียบๆนะแนะนำนะไม่ต้องข้ามเกาะด้วยให้ไปแถวตราดนะลูกมันเงียบแล้วธรรมชาติยังดีอยู่เลยตราด ยังพอหาได้แปลงแปลงแบบสองไร่ไร่หนึ่งอย่างเงี้ยยังหาได้ถ้าหนูไปไปหัวหินไปอะไรอย่างเงี้ยติดทะเลโอ้โหมีเป็นหลายๆไร่แล้วที่เหลืออยู่ไอ้แปลงเล็กๆไม่มีแล้วอ่ะมันหมดแล้ว
อืม แพง เนาะแล้วแพงด้วยสิพ่อเนาะ
มี แพงแล้วแพงมากด้วยแพงมากด้วย
แพงแล้วว่าหอม
ใช่แพงแล้วแม่เพราะหนูเท่าที่คนส่งมาหนูก็รู้สึกว่าเออมันมันราคาสูงไป
ใช่ไหม
มีหมดร้อยล้านพันล้านมีส่งมาด้วย
โหเนาะ นี่ลูกถ้าอยากได้แบบริมทะเลแบบอยากอยากได้ทะเลเอาแบบนี้ไหมแบบว่าพอยื่นเท้าปั๊บเท้าแตะทะเลลงทะเลเลยเอาไหมเอาไหมอยากได้แบบนั้น
ใช่ คุณแม่คะอุ้ยมันมีที่แบบนั้นด้วยเหรอคะ
แม่มีแพอยู่อันนึงลูกเอาไหมแพ
เอาไปทำไมเรา
เออ
หอมจ๋าไอรายการ YouTube หอมแม่ตอนนี้หอมทำกี่รายการแล้วลูก
ตอนนี้หอมทำอยู่สองรายการนะคะ คือตอหอ for you ตอหอ for you ก็จะเป็นแบบเรื่องราวของของต้นหอมที่ต้นหอมอยากทำอะไรก็ก็ถ่ายมาให้ดู แล้วก็ถ้าเกิดโตกับตุ๊ดโตกับตุ๊ดจะเป็นเรื่องราวของปกป้องพัฒนาการปกป้อง
อืม
แต่เดี๋ยวกำลังจะมีรายการใหม่อีกหนึ่งรายการเป็นรายการทำอาหารให้กับลูกรัก
ว้าว
เป็นเป็นรายการที่คุณแม่มือใหม่ทำอาหารไม่เป็น
เออ
แต่ว่าถ้าทำมาง่ายๆแล้วลูกไม่เบื่อ เป็นรายการสั้นๆสามนาทีสี่นาทีปกิ
แต่ลูกต้องกินได้
คุณพ่อคุณพ่อรู้ไหมว่าหอมเป็นคนชอบทำอาหารมาก
นากะ
อ๋อ
นะ
แต่ไม่อร่อย
ชอบทำอาหาร
<laughs> อย่าดักไว้อย่างนั้นสิ อย่าดักอย่างนั้นอร่อยสิแหม
เออ
เออยังไงยังไงมีอะไรอยากฝากท่านผู้ชมเป็นแฟนรายการอีกไหมหอม
หอมอยากฝากช่อง YouTube ของหอมนะคะ ตอนนี้นะคะ เพราะว่าเอ่อพอ เหมือนเราห่างไปนานอ่ะยอดวิวเราไม่ค่อยดี ตอนนี้จะกลับมาทำแบบถี่ๆแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
โอเคจ้าวันนี้ยังไงขอบคุณหอมมากๆปกป้อง
เออ ปก
บ๊ายบายปกป้อง
บ๊ายบายนะลูกนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายลูก
บ๊ายบาย
นะ
บ๊ายบาย
สวัสดีก่อนปกป้อง
สวัสดีค่ะ
โอ้โห อ่า
เออวันนี้ขอบคุณหอมมากๆเลยนะลูกนะอุตส่าห์มาพูดคุยเนาะ
อ่าขอบคุณหอม
ได้
ค่ะ
นะคะ
ขอบคุณ
หอมจ๋า
ขอบคุณหอมมากๆ
มาก
ขอบคุณนะ
ลูก
จ้าสวัสดีจ้
ลูก
สวัสดี
ปกป้องบ๊าย
า
ค่ะ
บาย
บ๊ายบาย
โอ้สนุกสนานมากเลยนะครับคุยกับคนอารมณ์ดีก็แบบนี้นะแต่
อารมณ์ดี
ใช่
ว่าเวลาเวลาเราหมดลงแล้วพี่พี่ลง
อืมมันจะมีคนร้องเพลงให้เราฟังอีกนะ
เหรอ
โอ้โห เป็นเพลงอะไรอะ
เคยจำได้เปล่าที่ปอมาเต้นน่ะ ยอดวิวรถสองล้านน่ะ
จำไม่ได้
เออเออ
รายการเราว่า
จริงป่ะ
อ๋อที่มันเอวเด้งไปเด้งมาป่ะ
ปอปออนบอ่ะ อ่าสาวกระโปรงเหียนน่ะอ้าววันนี้เราลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกับสาวกระโปรงเหียนพบกับเราจันทร์อังคารพุธกับรายการ Masterkey ยินดีต้อนรับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สาวกระโปรงเหียนมือนี่ไปเรียนแล้วบ่ไปฮอดโรงเรียนบ่นอหรือมันไปรอ ผู้บ่าวขี่มอเตอร์ไซค์ ออกบ้านตั้งแต่เศร้าเศร้าไปเรียนบ่นอน้องสาวหรือไปคุยบ่าวอยู่น้ำเทียงสาวกระโปรงเหียนมือนี่ไปเรียนบ่นอลาอายเลี้ยวเบิงเวลาสมาคือไกล สิเทียง ตัวว่าไปเรียน ที่แท้ไปหลีอยู่เทียงนัดผู้บ่าวไปนั่งเคียงตัวซบกันอยู่กลางทงระวังใจอย่าเฝ้าเป็นไปหลายต่างอาย เหลือตนพ่อแม่นางทั้งบ้านเพิ่นหาเงินส่ง ลำบากทั้งกายทั้งใจหวังพึ่งชมยงสาวเรียนมอคิวโกงอย่ามัวน้ำเล่น อย่างเดียว สาวกระโปรงสั้นหนังสือบ่หัน ใส่หน้าพ่อตกแรงลงมา ไอเห็นแต่พากันเที่ยว ขี่มอเตอร์ไซค์ กอดกันป่านว่างูเขียวขอเงินแม่ใส่ลูกเดียวอายคืดน้ำเจ้า แท้นอ
นุ่นดารัน นี่นุ่นไม่ได้ออกมาทำงานอยู่บ้านนี่มากี่วันแล้ว
โหนี่ตื่นเต้นมากเลยนะคะ รู้สึกว่าเป็นน้องใหม่ในวงการเลย เพราะว่าขาดงานไปสามเดือน <laughs> รู้สึก fresh มากอะค่ะ โอ
ใจไห้มพอทีมงานโทรไปบอกว่านุ่นมาออกรายการหน่อยดีใจไหม
โหดีใจมากคิดว่าคุณเองยังมีคุณค่า
ครับผม